Techtvthailand สถานีของคนไอที
เทคโนโลยีนั้นอยู่ได้ทุกที่จริงๆครับผม เชื่อไหมครับว่าแม้กระทั่งในห้องน้ำนะครับ การเชื่อมต่อกับโลกอินเทอร์เน็ต กับโลกไซเบอร์ จะเป็นประโยชน์กับเราอย่างมหาศาลครับสำหรับหลายๆท่านที่มีความจำเป็นที่จะต้องทำการตรวจวัดความดัน ตรวจวัดจำนวนน้ำตาลในเลือดก็สามารถทำได้ แต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนวัตกรรมที่เขานิยมใช้กันเนี่ยมักจะไม่ค่อยเสถียรนัก ยกตัวอย่างอย่างเช่นอุปกรณ์ที่อยู่ข้างหน้าผมตัวนี้นะครับคือวัดจำนวนน้ำตาลที่อยู่ในร่างกายของเราโชคดีที่ผมยังไม่ต้องใช้นะครับ เดิมทีนะครับอุปกรณ์ตัวนี้ใน สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยการส่งข้อมูลกลับไปอย่าง Database หรือการส่งข้อมูลกลับไปอย่างแพทย์ของเรานั้น เป็นอะไรที่ค่อนข้างยุ่งยากมาก บางยี่ห้อบางรุ่นก็จะใช้บลูทูธในการส่งข้อมูลจากอุปกรณ์ตัวนี้ บางยี่ห้อบางรุ่นก็จะใช้ Wireless และอื่นๆ นั่นคือปัญหา เพราะว่าการที่จะรู้ถึงคุณสมบัติของจำนวนน้ำตาลในเลือดของเราแบบ real time หรือว่ารู้ทันที หรือว่าให้แพทย์ได้รู้ทันทีนั้น เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง นี่ยังไม่รวมไปถึงอุปกรณ์วัดความดัน พี่ๆหลายๆคนที่ผมรู้จักก็หลังๆ ก็จะนิยมที่จะวัดความดันกันเป็นทุก สองสาม วัน เพื่อที่จะดูว่าสุขภาพของตัวเองนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ยิ่งรู้ได้เร็วก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับสุขภาพ ดังนั้นนะครับจึงมีการคิดค้นขึ้นมาว่า หากว่าอุปกรณ์เหล่านี้นั้นสามารถที่จะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นเหมือนกับหับรับสัญญาณของอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดที่อยู่ในบ้านเรา รวมทั้งอุปกรณ์ที่คอยตรวจวัดสุขภาพของเราอย่างที่ผมได้กล่าวไปนั้นนั้นเนี่ยสามารถเป็นอุปกรณ์ที่รับได้ทั้ง Bluetooth Wireless สามจี และรวมไปถึง เอ เอ็น Plus นะครับ เอ เอ็น Plus นี่สำหรับท่านที่นิยมในการที่จะตรวจวัดสุขภาพตัวเองจะรู้จักนวัตกรรม Wireless ของ เอ เอ็น Plus ดีนั่นก็คือส่วนที่เราใช้ในการที่จะส่งข้อมูลไปอย่างปลายทางไปอย่างโรงพยาบาลนั่นเอง แล้วเสียบเข้าที่ไหนทราบไหมครับ เสียบเข้าปลั๊กเฉยๆครับ นี่เป็นบริการล่าสุดของบริษัท Qualcomm Life นะครับที่ชื่อว่า ทู เน็ต แล้วเขาทำได้อย่างไรครับผม ง่ายนิดเดียวครับ หากว่าเขารู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือประโยชน์สูงสุดที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภคแล้วแล้วก็อย่างเราเรา Qualcomm ร่วมมือกับบริษัท เอ ที แอนด์ ที และอีกหลายๆ บริษัทที่ผลิตอุปกรณ์ทางแพทย์เหล่านี้ได้รวมตัวกันเพื่อหา solution ที่เรียกว่าดีที่สุดสำหรับผู้บริโภคครับ นี่คือการใช้อุตสาหกรรมทางด้านโทรคมนาคม และการสื่อสารแบบ connected to home แบบเต็มรูปแบบ แบบที่เรียกได้ว่าสร้างความคุ้มค่าให้กับผู้บริโภคจริง ๆ ครับ
Techtvthailand สถานีของคนไอที